สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับบรรยากาศยามเย็นครับผมอยู่ที่เขาเรียกว่าถนน เขาเรียกว่าซอยเนินทรายเนาะ นะครับบรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็นพวกสวนป่ากล้วยไม้ที่นี่กรุงเทพนะฮะเห็นไหมทวีวัฒนา <coughs> เห็นไหมกรุงเทพทุกคนทุกคนดูกรุงเทพนะครับ กรุงเทพอีกแล้ว EP 2นะ มี เนี่ยต้นมะพร้าวเนาะสวนมะพร้าวนะครับ ที่ท่านเห็นนะครับ สวนมะพร้าวต้นไม้ร่มรื่นนะครับหลังจากที่ฝนตกไปแล้วส่วนด้านนี้ก็เป็น ทุ่งนาเนาะ นี่เหมือนกำลังไถนาอยู่ทุกคน เขากำลังไถนาอยู่นู้นไกลๆอยู่ นี่นะครับ บางคนคิดว่ากรุงเทพมีแต่ตึกใหญ่นะครับจริงๆนะกรุงเทพชั้นในเนาะมันคนละส่วนนะครับนี่อันนี้เป็นกรุงเทพชั้นนอกนะครับ อยู่เขตทวีวัฒนา เห็นไหมเขามีป่าเป็น สวน มะพร้าว <coughs> ขวามือสวนมะพร้าวนะครับผมขอบคุณท่านที่ชอบชมคลิปแบบนี้นะซ้ายมือก็เป็น ทุ่งนาเนาะ ดูดิ บรรยากาศนะเขาทำสวนมะพร้าวด้วยนะทุกคน บรรยากาศดีเนาะ มันเหมือนอารมณ์คล้ายๆต่างจังหวัดนะครับ ก็ผมคลิปแบบนี้ผมเคยถ่ายมา2-3 คลิปแล้วเนาะดูดิทุกคน เห็นไหม นี่ก็ทำนานะครับ เขาทำนาเนาะ เห็นไหมทุกคนกว้างใหญ่ไพศาลเห็นไหม บางคนเข้าใจว่ากรุงเทพจะต้องมี ป่า มีควันมี โรงงานบริษัทอะไรนะครับตึกราบ้านช่องก็มีนะในอีกส่วนหนึ่งนะเห็นไหมเขาทำทุ่งนา ตรงนี้ก็ มันเป็นเหมือน คือเป็นชายแดนติดต่อกับนครปฐมเลยนะครับกรุงเทพตรงเนี้ย เขตทวีวัฒนานะครับ พา FC เลาะดู นะครับ ขี่มอไซค์ดู เห็นไหมมีแต่ป่านะทุกคนต้นมะพร้าวต้นสูงใหญ่นะ ทุกคน เห็นไหม เนี่ยเขาบ้านเขายังเป็นบ้านธรรมดาธรรมดาเนาะ ดูมีต้นมันสำปะหลังด้วยเหลือเชื่อเลย <laughs> ตลกวะ กรุงเทพมีมันสำปะหลังนะอ้าวคิดดูดิทุกคน กรุงเทพมีมันสำปะหลังมีต้นมะพร้าว เหมือนคล้ายๆอยู่บ้านนอกอ่ะแบบต่างจังหวัดไกลๆ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นริมคลองนะ แต่คลองก็จะน้ำก็จะน้ำเสียนะเนี่ย แต่ฝั่งขวานี่น่าดูกว่าทุกคน ฝั่งขวามันจะเป็น ต้นไม้อะเป็น ป่า ส่วนมากฝั่งขวานี่ก็จะเป็นพื้นที่แบบพื้นที่ว่างเปล่าเยอะแล้วก็เป็น น่าจะเป็นสวนบ้านของคนที่อยู่แถวเนี้ยนะครับแบบเขา ไม่ได้ขายอย่างเงี้ย ไม่ได้ขายให้หมู่บ้านจัดสรรอย่างเงี้ย นี่เขาเรียกว่าซอย เนินทรายเนาะ คลองเนินทราย ก็ ฝั่งนี้ก็มีนะครับจริงๆก็มีทั้งสองฝั่งแหละ เพราะว่าพอคนเข้ามาอยู่เยอะๆไงแต่ก็จะเป็นแบบมีห้องเช่าห้องแถวบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็ จะมีแบบถ้าเขาไม่ได้ขายที่เงี้ยเขาก็จะมีเหมือนพื้นที่ เอาไว้แบบเดิมๆเห็นไหม ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบนะชอบแบบบรรยากาศแบบเนี้ย บรรยากาศ พื้นที่มีป่า เห็นอะไรก็หยิบกล้องมาถ่ายนะครับให้ FC ได้ชมกันเนาะ แบบ บางทีบางครั้งบางคนไม่เคยเห็นนะ หรือว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ แม้กระทั่งผมเองผมก็ยังงงๆนะ เนี่ยผมชอบจริงๆอยู่ในกรุงเทพนะตรงนี้เป็นกรุงเทพนะทุกคนผมก็มาถ่ายแบบนี่แหละคือกรุงเทพเห็นไหมกรุงเทพจะมีต้นไม้มีป่ามี อะไรเยอะแยะเลยนะครับผม ต้นกล้วยป่ากล้วยเห็นไหม เขาก็ไม่ได้ตัดนะเจ้าของที่เจ้าของทางเขาก็ไม่ได้มาตัดเขาก็ปล่อยไว้ธรรมชาติ แบบนี้นะ มีเด็กๆเล่นกัน เดี๋ยวเนี่ยข้างหน้าก็จะออกซอย ครับออกซอยเพื่อจะทะลุไป พุทธมณฑลสาย 4เหมือนเดิมนะครับส่วนไปทางขวานี้ก็ไปม.กรุงเทพธนบุรีนะครับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ส่วนซ้ายนี่ก็ จะออกถนนพุทธมณฑลสาย 4นะ ชื่อ ถ้าหน้าหนาวนะอากาศโคตรเย็นนะทุกคน เย็นมากเลยแหละแถวเนี้ย เพราะว่ามันมีต้นไม้เยอะไง ไหนจะต้นไม้ไหนจะคลอง อ่ะ โอเค อันนี้หมู่บ้านอะไรเนี่ย มีต้นไม้เยอะเหมือนกันหมู่บ้านเนี่ย โอเคครับขอบคุณทุกคนนะครับเอาไว้คลิปสั้นๆเนาะ ยาวบ้างสั้นบ้างก็กราบขอบพระคุณ FC นะครับที่เข้ามากด Subscribe กดถูกใจ นะครับผมชมโฆษณานะครับ ชมคลิปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับผมนะครับเพื่อให้ มีรายได้เนาะตอนนี้รายได้ก็ยังไม่ทันเข้ามานะฮะก็จะพอได้แบ่งสรรปันส่วนให้ครอบครัวเนาะให้ลูก ไว้ซื้อขนมกินบ้างอะไรบ้างเนาะ พุทธมณฑลสายสี่นะฝั่งนู้นก็เห็นไหม ก็จะปลูกหมู่บ้านขึ้นหมู่บ้านใหม่แล้วอ่ะโอเคเอาไว้แค่นี้ดีกว่า โชคดีมีเงินใช้ครับเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม